สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพูนพงษ์หูตาโชค อายุรแพทย์สาขาต่อมไร้ท่อ ประจำศูนย์เบาหวาน ต่อมไร้ท่อ และเมตาบอลิซึม โรงพยาบาลพญาไทสองค่ะ โรคแทรกซ้อนในผู้ป่วยเบาหวานเกิดจากการที่หลอดเลือดถูกทำลายจากภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลานาน ภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยเบาหวานแบ่งได้เป็นภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรังค่ะ ภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันก็คือการที่ผู้ป่วยมีภาวะน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงมาก จนอาจจะทำให้ระดับความรู้สึกตัวลดลงไป ภาวะแทรกซ้อนแบบเรื้อรัง เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดกับหลอดเลือดแดงในร่างกาย ซึ่งเกิดได้ทั้งกับหลอดเลือดแดงเล็กทำให้เกิดภาวะเบาหวานขึ้นตา เบาหวานที่ไต และเบาหวานที่ปลายประสาทภาวะแทรกซ้อนที่ตาก็มีแบ่งเป็นระยะเริ่มต้น เกิดจากการที่หลอดเลือดแดงที่ตาเนี่ยได้รับการอักเสบจากการที่น้ำตาลในเลือดสูง ก็จะเริ่มมีภาวะน้ำเลือดรั่วออกมาจากเส้นเลือด เกิดที่จอประสาทตา ถ้าเกิดที่จอรับภาพก็จะเกิดอาการตามัวได้ อีกขั้นหนึ่งคือเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดหลังจากที่มีน้ำเลือดรั่วแล้วเนี่ยจะเกิดเส้นเลือดใหม่เกิดขึ้นที่จอประสาทตาค่ะ ซึ่งเส้นเลือดใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเปราะบางไม่แข็งแรง แตกได้ง่าย อาจจะเกิดภาวะตาบอดเฉียบพลันตามมาได้ การรักษาก็คือตามระยะของมัน ถ้าหากว่าเป็นระยะแรกเราคงเน้นไปที่การควบคุมเบาหวานให้ดีค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นอีกระยะหนึ่งเราจำเป็นที่อาจจะต้องเลเซอร์เพื่อทำลายเส้นเลือดใหม่นั้น หรือมีการฉีดยาเข้าน้ำวุ้นตาเพื่อลดการเกิดเส้นเลือดใหม่ที่เปราะบางเหล่านั้นค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่ไตในผู้ป่วยโรคเบาหวาน สามารถแบ่งได้เป็น ห้า ระยะ ในระยะแรกจะเป็นแค่การกรองของไตที่เพิ่มขึ้น คนไข้ก็จะยังไม่มีอาการอะไรนอกจากปัสสาวะอาจจะบ่อยขึ้น ในระยะต่อมาก็จะเริ่มมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ในเบื้องต้นก็จะรั่วเล็กๆน้อยๆก่อน เราเรียกว่าเป็นภาวะรั่วระดับไมโครอัลบูมิน ถ้าเป็นมากขึ้นก็จะเริ่มมีโปรตีนที่รั่วมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้มีภาวะของเสียในไตเพิ่มขึ้น หรือจนไปถึงโรคไตระยะสุดท้ายจำเป็นที่จะต้องทำการฟอกไตสำหรับภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาทเกิดได้ทั้งกับระบบประสาทส่วนปลาย คือมีอาการเกิดขึ้นที่ปลายแขนปลายขา ซึ่งอาการนี้อาจจะเป็นอาการชา ชาแบบหนาๆไม่รู้สึก หรือเป็นอาการชาแบบรำคาญ มีจี๊ดๆแป๊บๆ ซึ่งการรักษาก็จะเน้นที่การป้องกัน คือมีการควบคุมเบาหวานที่ดี สามารถป้องกันหรือลดภาวะแทรกซ้อนทางปลายประสาทนี้ได้ ถ้าหากว่าคนไข้ควบคุมน้ำตาลดีแล้ว แต่ยังคงเกิดอาการอยู่ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีการใช้ยาเพื่อลดอาการทางปลายประสาท หรือจำเป็นที่จะต้องมีการรักษาทางกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวดร่วมด้วย ส่วนภาวะแทรกซ้อนที่เกิดกับหลอดเลือดแดงใหญ่ก็จะเกิดกับหลอดเลือดสมอง เกิดภาวะที่เรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาต เกิดกับหลอดเลือดแดงใหญ่ที่บริเวณหัวใจ เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย และภาวะแทรกซ้อนที่เกิดกับหลอดเลือดแดงส่วนปลาย ภาวะแทรกซ้อนโรคหัวใจ เราจำเป็นที่จะต้องดูปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวข้องนอกจากน้ำตาลในเลือดก็คือมีภาวะไขมันในเลือดที่สูงด้วยไหม หรือมีภาวะความดันโลหิตสูงด้วยไหม สำหรับการรักษาภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็คงเริ่มต้นด้วยการควบคุมอาหาร แต่อาหารจะมีบทบาทในการลดไขมันในเลือดเนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน สามสิบ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักก็จะไปอยู่ที่การใช้ยาเพื่อลดระดับไขมันในเลือด เรื่องของความดันโลหิตสูง จะมีกลุ่มยาที่ใช้เพื่อรักษาความดันโลหิตสูงอยู่หลายตัว ก็จะมียาที่อาจจะมีข้อดีในกลุ่มคนไข้เบาหวาน คือช่วยชะลอเรื่องของภาวะทางไตร่วมด้วย อันนี้ก็พิจารณาคนไข้แต่ละรายว่ามีโรคร่วม มีภาวะอ้วน มีภาวะเรื่องไตเข้ามาแทรกด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะ แผลที่หายช้าต้องดูว่าเราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีไหม เพราะถ้าระดับน้ำตาลในเลือดยังควบคุมไม่ได้ ก็จะทำให้เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคที่ตำแหน่งแผลก็หยุดทำงานเช่นกัน โดยเฉพาะระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และต้องมาพิจารณาเรื่องของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ตำแหน่งของแผลนั้นด้วยค่ะ ถ้าเกิดจากหลอดเลือดของเขาที่ตีบทำให้มันไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงที่ตำแหน่งของแผลนั้น เราก็จะไม่มีออกซิเจน ไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงตรงตำแหน่งที่เกิดแผล แผลจะหายช้ามากค่ะ ต้องแก้ไขโดยการให้ยาขยายหลอดเลือด หรือจำเป็นต้องมีวิธีการที่จะขยายหลอดเลือดให้คนไข้ และการดูแลแผลที่สำคัญของคนไข้ เราจำเป็นที่จะต้องลดการลงน้ำหนักตรงตำแหน่งของที่เกิดแผล จำเป็นที่จะต้องช่วยยกขาสูงร่วมด้วยนะคะ ลดอาการบวมของแผล การใช้ยาปฏิชีวนะที่เหมาะสม ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็จะต้องมีแพทย์เฉพาะทางเรื่องเท้าเข้ามาเกี่ยวข้องดูแลร่วมด้วยค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนต้องเริ่มต้นตั้งแต่จุดแรก คือคนไข้จะต้องควบคุมให้ระดับน้ำตาลในเลือดตัวเองอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงปกติที่สุด ซึ่งการควบคุมเบาหวานหัวใจสำคัญก็อยู่ที่การควบคุมอาหาร ส่วนรองลงไปก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย และเรื่องของการรับประทานยาหรือใช้ยาเบาหวานอย่างถูกต้อง ซึ่งการออกกำลังกายของคนไข้เลือกได้ตามสภาพร่างกายของคนไข้ออกได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ โดยหลักการเราจะแนะนำให้ผู้ป่วยออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นรูปแบบใดก็ได้ตามขีดจำกัดของร่างกายคนไข้ สิ่งที่ต้องแนะนำให้คนไข้ตรวจประจำทุกปี ก็จะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่การตรวจตาค่ะ จำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจตากับจักษุแพทย์ เพราะจักษุแพทย์จะมีเครื่องมือในการตรวจไปถึงจอประสาทตา สามารถค้นพบได้ตั้งแต่ระยะเบื้องต้นเลยว่าเริ่มมีปัญหาที่เบาหวานขึ้นตาแล้วหรือยัง ถัดไปที่จะต้องมีการตรวจประจำก็จะเป็นเรื่องของการตรวจเช็คหัวใจ แนะนำให้คนไข้ทดสอบโดยการเดินสายพาน หรือการตรวจอัลตราซาวด์หัวใจ การตรวจคลื่นเสียงไฟฟ้าหัวใจหรือเข้าอุโมงค์เพื่อตรวจเช็คหินปูนหลอดเลือดหัวใจ เหล่านี้ก็เป็นการตรวจเช็คหาความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจในคนไข้เบาหวานนะ ถัดไปก็จะเป็นการตรวจหาภาวะแทรกซ้อนทางไตในผู้ป่วยเบาหวาน เริ่มต้นจากการตรวจปัสสาวะคนไข้ค่ะ โดยดูว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือเปล่า และเราจะตรวจเลือดร่วมด้วยค่ะ เป็นการเช็คค่าของเสียในเลือด ซึ่งถ้าไตเสื่อมมากขึ้น นั่นแปลว่าค่าของเสียในเลือดก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นระดับของโรคไตที่เป็นมากขึ้นค่ะ แนวทางการรักษาเบาหวาน เราจะต้องเริ่มต้นจากการที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคนไข้ให้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงปกติมากที่สุด ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของการควบคุมอาหาร การออกกำลังกายกับเรื่องของการใช้ยา แล้วเราจำเป็นที่จะต้องรักษาโรคร่วมที่เราตรวจเจอด้วยในคนไข้เบาหวาน อย่างเช่นมีภาวะความดันโลหิตสูง มีภาวะไขมันในเลือดสูง เราจะรักษาร่วมกันไปพร้อมกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ระดับน้ำตาลในเลือดคนไข้ปกติที่สุด ไม่เกิดปัญหาภาวะแทรกซ้อนกับหลอดเลือด เพื่อที่ให้คนไข้สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นปกติสุข ปราศจากภาวะแทรกซ้อน มีอายุขัยยืนยาวอยู่กับลูกกับหลานไปได้นานตลอดอายุขัยค่ะ